โอ้ยวันนี้ไฟดับทั้งวันเลย เนี่ยดูดิจะมืดแล้วเบื่อเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำเลย ร้อนก็ร้อน เบื่อก็เบื่อ แล้วดูสิเนี่ยมินเนี่ยนตัวน้อย
เบื่อนักใช่ไหมน้องมีอะไรให้ทำแล้ว
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะลงปุ๊บฟูปั๊บเลย ไปเลยน้องไปชวนสองคนนั้นทำกันโหดูนี่เนี่ยฝนก็มามืดเลยไฟก็ดับอีกมาไปทดลองกัน
อ่ะพี่ชิวเอาก่อนเลยหนูกลัวเมา
โอ้ยชีต้ามันไม่เมาหรอกเขากินกันเยอะแยะมาเดี๋ยวพี่กินเอง เห็นไหมมันไม่เมา มันไม่เมาชีต้าเนี่ยปกติอร่อยเลยเห็นปะพี่เยอะไหมไม่นะพี่ปกติจะตายไม่เมาเลยกินกินกิน
เนี่ยนะไม่เมาหัวเราสตาร์เยอะเลย
ไม่เมาพี่ไม่เมาเลยกินกินกิน
มันขนาดนั้นเลยเหรอ กินปุ๊บอาการออกปั๊บเลยเหรอ
เออ
ลองมั่งดิ ก็ไม่เป็นไรเลย <laughs> ไม่เมาจริงด้วย
เห็นไหมไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยไม่เมาเลย
เออ
เอาไม่เมา เออไม่เมาเลย
พี่ว่าพี่เริ่มเห็นดาวแล้ว
หนูก็เห็นเหมือนกันเว้ยมีโลกด้วยตรงนู้นมีโลกด้ว
โอ้โอ้
ยโอ้ยตรงนี้ก็มีดาวโอ
โอ้ โอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
้ ยมังกรมังกร
เดี๋ยว ถามจริงเมาจริงดิ
ไม่ได้เมาก็เห็นพี่ชิวหัวเราะก็เลยหัวเราะตาม
อืม มันก็ไม่ขนาดนั้นนี่นาก็กินได้อ่ะ
เออก็เหมือนน้ำเปล่าปกติเลย
อืม
หนูก็คิดว่ามันจะเมาแต่มันก็ไม่เมาแถมอร่อยด้วย
อืมอร่อยจริงพี่ก็ชอบ อืม
พี่ชิวแล้วนี่สปอนเซอร์ปะ
อ่า อืมไม่ ถ้าสนใจก็เข้านะครับอร่อย
ใช่ กินบ้างดิพี่ชิว
อืม อืม
อ
อ่าสดืชื่น
ม
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เข้าได้นะครับ
พี่
เฮ้ยกินมั่ง
อืม โอ้ยชิต้าฝนก็ตกไฟก็ดับทำอะไรไม่ได้เลยไปนะครับดีกว่าเข้าบ้าน
เออ แรงไฟก็ดับ
เอ้าจะไปไหนกันฝนมันตก
ไม่ได้จะไปไหนเนี่ยกำลังจะมาชวนทำหมี่ฟูพอดีเลยหมี่ฟูเลยเหรอ เดี๋ยวก็รู้แต่ว่ารอไฟมาก่อน เฮ้ยทุกคน ไฟมาแล้วปาไปทำหมี่ฟูกัน
เอ้าแล้วอุปกรณ์อ่ะ
ก็ของแม่ไง
เออ ใช่
ปะ
นี่
นี่ไง มีครบกระทะ น้ำมัน
เจ๊แล้วมีอ่ะ
นู่นไง
ชิต้าอย่างเงี้ย พวกเราต้องวิจัยแล้วว่าหมี่มันฟูได้ยังไง
ใช่พี่ชิว โอ้ย
ปาเจ๊รีบทำเถอะบานาบานานาบานา
โอ้ยไม่ไหว ไปรีบทำกันเถอะ โอ๊ย ไปออกไป
Potato banana
ให้เจ๊ทำแบบสบายใจได้ไหม คอยดูนะ
โอ้มันคือปฏิกิริยาทางเคมีเมื่อเส้นหมี่มันเจอความร้อนที่มันสูงจะทำให้เส้นมันฟู
ใช่ ทฤษฎีเนี้ยถูกต้อง
โอ้โห อนาคตด็อกเตอร์แชทแชทสองคนนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยฟูฟูใหญ่เลยฟูใหญ่เลย
จริงด้วยชิวฟูใหญ่เลย
เสร็จแล้วทุกคนปะกินกัน จืดอ่ะ
อืมจืดจริงด้วย
ยังไม่เห็นยากเลย ไปเอาผงชีสน้องมาเลยดิป้าน่ะ
เออ
จริงด้วย ชิต้าไปเอามา รับเสร็จ
ได้แล้วมั้ง มาชิมมันเลย อืม
อืมดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
จริงกรอบอร่อยอ่ะ
อืมใช้ได้
เห็นไหมของชีน้องช่วยได้
โอ้โห ทำอะไรกันอีกเนี่ย
เอ้าแม่มาพอดีเลยแม่แม่แม่ลองชิมดิ
เดี๋ยว มาชิมดิแม่อร่อยนะ
ใช่แม่อร่อยมาก เนี่ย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 
ไหนเมนูอะไรน้ำขิง
หมี่ฟูไงแม่
มีฟูแล้วใช้อะไรทำ
หมี่ขาว
แล้วเอาหมี่ขาวมาจากไหน
นุ่น
เอาเอามาจากตรงนู้นแม่เตรียมไว้ทำกับข้าวให้พวกเราเย็นนี้ราดหน้าหมี่ขาวแล้วเราเอามาใช้แล้วแล้วเย็นนี้จะกินราดหน้ายังไง
ราดหน้าเหรอแม่ ดีเลยเนี่ยแม่เอาหมี่ฟูไปทำราดหน้าดิ
ใช่แม่กำเนิดเมนูไหมใช่
เออ ใช่
มีปูราดหน้า
แล้วนี่มันอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนี่ยแม่ชิม
อร่อย
แม่
แม่ชิม
แม่
ชิมดิ
มาลองชิมดิ
กินเลยเนี่ย
นี่รสชีสนี่รสบาร์บีคิวแม่
ใช่แม่อันนี้บาร์บีก้า
เป็นไง
อืมมันก็อร่อยดีนะ
บอกแล้วอร่อย
อืมซีซ่าอร่อยไหม แล้วอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเราอะ
สงสัยน้องอยากเป็นมินเนี่ยนแหละแม่
บาบา มานานา
เฮ้ย กินมากไป
ว่า ว่าติด
โปเตโต้เอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวเราลองทำหมี่ฟูราดหน้าก็ดีนะ
อุ้ย
ใช่แม่เอาเลย
แม่แม่
เออเอาดิแม่เอาดิ
ทำเลย